สวัสดีครับจาก Smart Toner ครับผม วันนี้เราจะมาทดลองเครื่องปริ้นรุ่นใหม่ Pantum P2500W นะครับ จะปริ้นจากแบรนด์ Smart นะครับ ตัวนี้ปริ้นผ่าน Wi-Fi ระบบมือถือได้นะครับ หรือว่าจะต่อสาย USB ใส่คอม PC ก็ได้ครับผม เดี๋ยว test ปริ้นหน้าเครื่องก่อนนะครับ ต่อระบบก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปที่โทรศัพท์แล้วก็เข้า Play Store แล้วก็ ใส่ชื่อเครื่องเข้าไปนะครับ Pantum ตัวนี้จาก ตัวนี้ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะปริ้นให้ดูนะครับ ปริ้นรูปครับผม สั่งปริ้นได้เลยง่ายๆครับผม ไปนะครับ นี่ครับที่ปริ้นออกมาครับ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับ